คำสารภาพในใจของเขาที่มีถึงคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำแปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมมาครบทั้ง 4 ธาตุเลยนะคะ เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน น้อยใจรักใครรักจริงนะคะ นิ่งๆเงียบๆ ขยันอดทน ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน มีเป้าหมายในชีวิต เป็นคนที่สามารถทำอะไรพร้อมกันได้หลายๆอย่างนะคะ หรือมืออาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่สมองความคิดก็สามารถคิดจินตนาการหรือว่าวางแผนอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ เป็นคนละเอียดอ่อน เป็นคนเซนซิทีฟ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากๆ โดยเฉพาะคนรักความรัก มีความขี้หึง มีความขี้หวง หึงเงียบหวงเงียบด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยดุนะคะ โดยเฉพาะคำพูดการกระทำจะไม่ค่อยดุ แต่ว่าในใจนะคะ จิตใจมีความดุอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่มีคำสารภาพจากหัวใจของเขามาถึงคุณนะคะ เขาคือใคร ใครที่มีคำสารภาพมาถึงคุณนะคะ สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุล Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หกไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม ชัดเจน จริงจัง จริงใจ มีความยุติธรรม กล้าตัดสินใจ มีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆนะคะ เหมือนจะดูดุ แต่จริงๆ เป็นคนใจดี เป็นคนที่ใจเย็นพอสมควร ค่อยเป็นค่อยไปด้วยนะคะ คิดมาก คิดเยอะ ระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใคร แต่เป็นคนที่แสดงออกมาถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง ความเด็ดขาดนะคะ หรือว่าแสดงออกถึงความเป็นคนดุ มีความเป็นผู้นำ แต่ลึกๆในใจนะคะ เป็นคนเครียด เป็นคนที่มีความอดทน มีความพยายามค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็รักครอบครัวมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่คอย support เขา เขาเหมือนเป็นผู้นำที่พร้อมจะปกป้องแล้วก็ดูแลคุณมากๆนะคะ หรือว่าคุณอาจจะกลัวเขา มีความเกรงใจเขาก็ได้ เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่ดุมากกว่านั่นเองนะคะ แต่ก็มีหนึ่งอย่างที่ทำให้คนดุคนนี้สามารถเครียดเป็นกังวลว้าวุ่นใจได้ก็คือความรักคนรักนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขามีคำสารภาพอะไรมาถึงคุณนะคะ คำสารภาพจากหัวใจของเขาที่มีถึงคุณคืออะไรนะคะ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใครเขาเป็นคนดุนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนเหมือนกับเป็นผู้นำมากกว่า กล้าตัดสินใจมากกว่า แล้วคุณก็พร้อมที่จะ support เขานะคะ คุณเชื่อมั่นในตัวเขาด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าเขามีคำสารภาพอะไรนะคะ มาให้กับคุณ หวั่นไหว ฟุ้งซ่าน คิดมาก จินตนาการนะคะ นิ่งเงียบ เก็บอาการนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน ไม่ยอมแพ้ ความเข้มแข็งนะคะ การเปลี่ยนแปลง การรอคอย ค่อยเป็นค่อยไป ฟ้าวันใหม่นะคะ ปรับปรุง พัฒนาอยู่เสมอ ไม่หยุดนิ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นความห่างไกลระหว่างคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ The Empress ความสุข ความสมหวัง ความรัก คนที่เขารักนะคะ เป้าหมายในชีวิตของเขานะคะ ตัวเขาเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณก็คือเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดูบุคลิกภายนอกดูเหมือนเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่มีความกล้าตัดสินใจ แต่ว่าในหัวใจของเขานะคะ มีความอ่อนโยน มีความเซนซิทีฟ มีความคิดมาก แต่เขาก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อที่จะได้สามารถดูแล take care คุณได้ ปกป้องคุณได้นั่นเอง เป้าหมายของเขาก็คือการปกป้องคุณ การดูแลคุณ การ support คุณในทุกๆเรื่อง ยิ่งโดยเฉพาะหากว่าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน เขารับรู้ได้นะคะ ถึงความห่วงใย ความคิดถึง ความรักที่คุณมีให้กับเขา เขารับรู้ได้อย่างซึ้งใจมากๆ ในความห่วงใย ในความรักของคุณที่มีให้กับเขา ตัวเขาเองก็ไม่ต่างกันนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆ เขาหวั่นไหวมากๆนะคะ แต่ก็พยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็เก็บอาการนะคะ สี่ดาบ บางครั้งก็เครียด บางครั้งก็กังวล บางครั้งก็เป็นห่วง บางครั้งก็คิดถึงมากๆ แต่ก็พูดออกไปได้ไม่ทั้งหมดนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณเครียด ไม่อยากให้คุณเป็นกังวล ความคิดของเขา ความรู้สึกของเขาในเจ็ดถ้วยบางครั้งก็ฟุ้งซ่านมากๆ หวั่นไหวมากๆเช่นกัน แต่ก็พยายามที่จะเป็นเจ็ดไม้นะคะ เข้มแข็งต่อสู้ยืนให้ได้ด้วยตัวของเขาเอง Temperance เป็นทั้งความห่างไกล เป็นทั้งการเปลี่ยนแปลง เป็นทั้งสถานการณ์ที่ไม่นิ่ง พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามจะต่อสู้ พยายามที่จะทำให้ดีที่สุด เพื่อเป้าหมายเดียวในหัวใจของเขาก็คือคนรัก ความสุขคนที่เขารักหนึ่งเดียวในหัวใจของเขานั่นเองนะคะ หากว่าคุณมีความรักเป็นรักทางไกล ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะ support เขานะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆเรียบง่ายนะคะ ไม่อยากที่จะชวนเขาทะเลาะถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีความคิดถึงมากๆนะคะ จะรู้สึกน้อยใจ จะรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ หึงบ้างไม่พอใจบ้าง อยากจะเรียกร้องความสนใจ อยากได้ความรักจากเขามากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่คุณก็รับรู้ได้ว่าเขารักแล้วเขาก็เป็นห่วงคุณมากๆ คุณจึงเลือกที่จะนิ่งจะเงียบไม่ชวนทะเลาะ แล้วก็ไม่อยากจะทำให้เขาวาวุ่นกังวลใจนั่นเองนะคะ เขานั่นเองที่มีคำสารภาพ มาบอกกับคุณ ความหวั่นไหว ความฟุ้งซ่าน ความอ่อนแอในใจของเขา จากความคิดถึงเขา จากความเป็นห่วงที่มีให้กับคุณ ก็มีไม่ต่างกันนั่นเองนะคะ แต่ก็เลือกที่จะเก็บไว้แล้วก็เข้มแข็งเพื่อที่คุณจะได้ไม่เป็นห่วงไม่เป็นกังวลเกี่ยวกับเขานะคะ เป้าหมายเดียวในชีวิตของเขา ความรักเดียวในหัวใจของเขาที่มีนะคะ ก็คือคุณเพียงคนเดียวนั่นเอง